สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษ
อือหือ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ อันนี้แบบราศีนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบว่าลัคนาคุณเป็นลัคนาอะไร เป็นลัคนาเมษก็คือคลิปนี้สำหรับคุณเลยค่ะ ถ้าดูควบคู่กันจะแม่นยำมากๆเลยนะคะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีใหม่แล้วค่ะ ปีใหม่นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมษบ้างคะ
อือหือ
ตัวตนของคุณในปีใหม่ๆจะเป็นอย่างไร
อือหือ
การงาน การเงิน ความรัก แล้วก็ผลสรุปโดยรวมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคุณเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เรามาดูกันค่ะ อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลย
เริ่มเลยนะคะ
คุณเมธ
คุณเมษขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณค่ะ
คุณน่ะนะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาอะยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร
มา มาหลายเดือนแล้วคุณอ้อย
ค่ะ
เดือนนี้ต้องยกให้เขาอีก
อีกไหมอีกไหม
ใช่ เพราะอะไร มันมีเหตุผลที่ว่าดาวการงานของเขาก็มาเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วดาวต่างๆ ห้าดวงมารุมอยู่ในการงาน แล้วเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการงาน
ค่ะ
กัมมะ กัมมะก็คือการงาน การงานไปไหนไม่ได้ ต้องทำ
ค่ะ
แล้วดาวอังคารก็มาทับตัวแล้วเป็นเกษตรอีก
อืม
คือเรียกได้ว่าดวงชะตาเขาร้อนมาก
คือการงานเดินหน้ามากๆว่างั้นอืม
อืม ใช่ ดวงชะตาเขาร้อนมาก ใจอ่ะ อย่าร้อนตาม
เพราะปกติเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
อืม ใช่
อืม
เขาเป็น The Hermit ค่ะ
<laughs> ก็คุณบอกไม่ให้ร้อนไง
ไม่ร้อนไง
ก็ไม่ร้อนแล้วไง
ก็บวชไปเลยค่ะคุณคะอืม
อย่ามาว่ากันนะ เพราะว่าบอกให้ไม่ร้อนก็ไม่ร้อนแล้ว
ใช่ รู้สึกตอนนี้คือสันโดษแล้ว อยากอยู่คนเดียวเหลือเกินมากับเด็กถือไม้เท้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
เห็นไหมคือการงานอะเยอะมากจริงๆนะ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเปิดมาเนี่ยเขาเป็น The Hermit The Hermit เนี่ยขณะเดียวกันคือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อะไรรักสันโดษ
อืม
จังหวะชีวิตตอนนี้ทุกอย่างโอ้ยดูมันรอบด้านดูมันอะไรไม่รู้วุ่นวายกับฉันจังเลย
ฉันอยากอยู่นิ่ง
ฉัน
นิ่งๆมั่งเฉยๆมั่งได้ไหมเนี่ย
เออ อยากมีโลกส่วนตัวอยากอยู่คนเดียวไม่อยากแบบเอี่ยวกับใครเรียกได้ว่ามีอะไรกำลังภายในอยู่คนเดียวอยากจะกรี๊ดปี๊ดป๊าอะไรอยู่คนเดียวพอตอนเนี้ย
อืม ค่ะ ขอสเปซบ้าง
เอ
ขอที่ว่างๆให้ฉันบ้าง
อ อืมแต่เดือนนี้คำขอนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคุณต้องเป็นคนของสังคม
อืม ค่ะ
ต้องเป็นอะไรที่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นรอบข้างเยอะมากต้องเป็นอะไรที่มีอะไรกับคนอื่นเยอะมาก
คุณใช้คำว่าเป็นคนที่มีอะไรกับคนอื่นเยอะมาก
อ่า
ไม่เคลียร์ค่ะพูดพูดใหม่ให้พูดอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ คุณบอกเลยดีกว่า <laughs> พอดีดิฉันเนี่ยภาษา
<laughs> เป็นคนที่มีอะไรกับคนอื่นเยอะมาก
ภาษาไทยอ่ะไม่ค่อยแข็งแรงต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นจังหวะอืม
<laughs> คือจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นรอบๆตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะปฏิสัมพันธ์แล้วกัน
เยอะมากอืมใช่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เขามีการติดต่อเยอะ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 มาก
ค่ะ มีการติดต่อสื่อสารเจรจากับคนอื่นเยอะ
อืม ใช่ ทำให้ตัวเขาเองเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากมีสเปซอย่างที่คุณอ้อยบอกอยากอยู่ส่วนตัวอยากอยู่คนเดียวอยากอะไรก็แล้วแต่มันทำไม่ได้เพราะว่ามากับเด็กถือไม้เท้าถือไม้เท้านี่เรียกได้ว่ามากับงานแล้วดูสิทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณกำลังสร้างจังหวะชีวิตตอนนี้คือกำลังสร้างอืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะคุณเป็นเมนหลักนะคะจริงๆแล้วคุณก็คือผู้นำอยู่แล้วคุณก็คือหัวหน้าเป็นคนเป็นผู้นำอะไรอยู่แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนต้องการคุณ
ใช่ อืม อืม
ในการ
อย่าว่าแต่ใครเลยคุณอ้อยพิมพ์ก็ต้องการเขาอืมต้องบอกว่าตัวเขาเองเหมือนตัวเขาเองอะจังหวะเขาอะดูนะลัคนาคุณอะอยู่ข้างบน
ก้าวไปข้างหน้า ค่ะ
แล้วอยู่เป็นเมนหลักแล้วดาวเสาร์มาเป็นเกษตรดาวอังคารเป็นเกษตรเสาร์กับอังคารเนี่ยทะแยงกันอยู่อย่างนี้ทำให้ตัวคุณเองเรียกได้ว่าจังหวะชีวิตนี้เป็นจังหวะชีวิตที่กำลังก่อร่างสร้างตัว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ มุมนี้เขาเรียกว่ามุมเอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า call to action คือหมายความว่าจะต้องมีการทำอะไรขึ้นแน่นอนคือจะต้องมีการ
อืม
action อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้น
ใช่
อ่าแล้วคราวนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องงาน
อ่ะงั้นเรามาดูกัน ใช่งั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยว่าเป็นยังไงคุณอ้อย
โอเคค่ะ การงานของคนลัคนาราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
การงานเขาเป็น The Moon ค่ะเห็นไหมคือเรียกได้ว่าเขาคิดมากนะเออคิดมากเรื่องการงานมากๆเพราะว่ามันมีเข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ หลับก็ยังคิดเรื่องงาน
อืม ใช่ทุกอย่างคืองานไปหมดทุกเรื่อง
ค่ะ
นะแล้วก็มากับ The High
The High Priestess
การวางแผนในเรื่องการงานเห็นไหมเดอะออกสองใบในเรื่องการงานต้องบอกว่าการงานของคุณมีความยิ่งใหญ่
ค่ะ
การงานของคุณมีอะไรหลายอย่างที่เรียกได้ว่างานซ้อนงาน
อืม
The Moon เนี่ยนะถ้าไปออกในเรื่องความรักเนี่ยมันหมายถึงรักซ้อนแต่พอมาออกในเรื่องการงานเนี่ยหมายถึงว่างานซ้อนงานคุณทำงานหนึ่งอยู่แล้วมีงานสองอยู่แล้วมีงานสามเพิ่มเข้ามา
ค่ะ อืม อืม
มีงานสี่เข้ามาหรือมีงานเพื่อสังคมเข้ามาอีกหรือมีอะไรก็แล้วแต่ซ้อนไปซ้อนมาทำให้ตัวคุณรู้สึกโอ้โหอะไรมันเยอะขนาดนี้อะไรมันมากมายขนาดนี้แต่มันก็ต้องทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมแล้วเนี่ยดีไฮออกมาคือเจ้าหญิงพระจันทร์คืออะไรการวางแผน
ค่ะ
แล้วคุณดูนะพระจันทร์มากับ The Moon เลยคือทุกสิ่งทุกอย่างคือทำงานต้องเขาเรียกว่าล่วงเวลาไม่ได้ทำงานอยู่ในเวลาใครที่คิดจะทำงานแต่เช้าถึงเย็นไม่ใช่ละ คุณเป็นแม่นี่คุณต้องทำงานล่วงไปอีกทำเลยไปอีกทำโอทีทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยในจังหวะนี้ อืม
จะหลับตาก็ยังเรื่องงานก็ยังอยู่ในหัวแน่นอน
แล้วเอางานกลับไปทำบ้านด้วยทุกสิ่งทุกอย่างคืองานหายใจเข้าออกเป็นงานหมดแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่อะไรเจ้าหญิงพระจันทร์ออกมาคือคนที่เรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่แล้วนะมีการย้ายด้วยย้ายไปทำตรงนู้นย้ายไปทำตรงนี้หรือคนที่รับราชการอยู่มีการย้ายไปแล้วตำแหน่งที่คุณทำมันเหมือนมีงานเข้ามาเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันทำให้ตัวคุณอาจจะอึดอัดบ้างในช่วงแรกๆแต่คุณทำไปเถอะนะสักเดือนสองเดือนน่ะรับรองว่าเดี๋ยวพอหลังมีนาไปงานคุณจะ
อืม
work มากๆใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเอางานเป็น
แสดงความสามารถไปก่อน
main หลักอย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่นอืม
ค่ะ ค่ะการเงินล่ะคะ การเงินของคนลัคนาราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
การเงิน ในที่นี้เนี่ยนะมี The Moon สองใบคุณน้อย
ค่ะ
The Moon ค่ะ
ออกมาหมดเลยเหรอโอเคค่ะ
แล้วหมายถึงอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ลาภะโชคลาภ
ค่ะ
อืมนะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีโชคลาภ
ค่ะ
มากับราชินีไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
จะบอกอย่างนี้ว่าการเงินของคุณน่ะเป็นดาวศุกร์แล้วดาวศุกร์มาเข้าในเรือนการงานการงานกับการเงินมีความสัมพันธ์กันอ่ะเดี๋ยวเราแยกก่อนการงานกับการเงินมีความสัมพันธ์กันทำให้ตอนนี้ใครที่ทำอะไรที่ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกได้ว่าเป็นการลงทุน
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
อ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลงทุนในโซเชียลหรือลงทุนธุรกิจหรือลงทุนหน้าร้านหรือขายของหรืออะไรก็แล้วแต่มีความสำเร็จแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
เดือนนี้นะเฉพาะเดือนมกรานะต้องบอกอย่างนี้แล้วมาในเรื่องของ The Moon คืออะไรลาภะสัมพันธ์กับกระดุมพระเพราะเป็นดาวราหู
อืม ค่ะ
ส่งผลทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีโชคลาภบางสิ่งบางอย่างใช่
Twin Action Twin Action
ต้องบอกอย่างนี้ว่านี่คุณย้อนกลับไปนะจำได้ไหมที่เราพูดตอนเดือนตุลากับพฤศจิกาว่าเมษคุณทำนะคุณห้ามมีปัญหากับใครแล้วคุณจะได้ส่งผลดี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 มากๆเนี่ยจังหวะนั้นอะถ้าคุณทำตามที่เราบอกนะยิ่งพฤศจิกานะ
อืม อืม อืม
คุณทำไว้เท่าไหร่มกราคุณได้เงินที่ทำไว้มากทวีคูณ
ส่งผลแล้วไง
ใช่
ส่งผลให้เราเริ่มเห็นแล้วในเดือนมกราคม
ก็ตอนนั้นน่ะเขาปลูกถั่วเขียวเดือนนี้เขาได้กินถั่วงอกอืมแล้วได้กินมาแล้วหลายข้อ
ค่ะ ได้กินถั่วงอกอืม ค่ะ เขาเรียกเป็นคอกเหรอ
<laughs> ไม่รู้
<laughs>
<laughs> แต่จะบอกว่าทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นเห็นไหมที่เราบอกให้คุณทำอ่ะ
ค่ะ อืม
คือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณได้อืมแล้วจะไม่เชื่อพิมพ์แล้วคุณจะเชื่อใคร
ใช่ไหม
ก็ต้องรักพิมพ์นะเรื่องเนี้ย
<chuckles> พระจันทร์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภวาสนาด้วย แล้วก็ได้สอ่ง
ใช
สองพระจันทร์เลย
อืม คือต้องบอกว่าเนี่ยได้สองพระจันทร์เลยซึ่งหมายถึงว่าโชคลาภคุณมาทั้งงานทั้งโชคลาภอะไรก็ไม่รู้ที่คุณไปทำไว้เนี่ยคือมันได้โชคลาภหมดหรือบางคนคิดว่าอยากจะขายที่อยากจะปล่อยหรืออยากจะอะไรเดือนนี้มีการติดต่อมีการที่เรียกได้ว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับสร้างรายได้ให้คุณได้
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมถือว่าการเงินจังหวะชีวิตตอนนี้ดีมากนะคะ
โอเคความรักล่ะคะ ความรักของคนลัคนาราศีเมษเป็นไงบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ความรักหืมคุณนี่นะมีพิมพ์อยู่แล้วนะคุณยังจะมีอีกเหรอเจ็ดไม้เท้าค่ะดูสิเข้ามาเต็มเลยคุณอ้อยพอกระเป๋าตุงแล้วก็มาเต็มเลยคุณอ้อย
ค่ะ โอเคค่ะ <chuckles> ก็เขาต้องเจอกับคนเยอะไงช่วงเนี้ยอืม
อืม ใช่ แล้วนี่นะมากับแปดถ้วยยังจะคิดอีกยังจะคิดจะมีอีกนะคุณเนี่ยอืมคืออย่างนี้ดาวประจำเรือนปัตตานีคือดาวศุกร์
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ดาวศุกร์มาเข้าในเรือนการงานเอาคนโสดเอาคนโสดดาวศุกร์มาเข้าในเรือนการงานจะเจอคนที่ถูกใจจากเรื่องงาน
ค่ะ
หรือในที่ทำงานสมมติคุณย้ายงานไปคุณก็ไปเจอใครดีๆในที่ทำงานใหม่ในที่ทำงานที่คุณย้ายไปหรือเรียกจังหวะชีวิตที่เรียกได้ว่ามีคนใหม่เข้ามาร่วมงานกับคุณคนคนนั้นอาจจะเป็นคู่ที่คุณคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นคนใหม่เข้ามาในชีวิตหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ลองคบกันไปดูก่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจในทันทีทันใดเพราะอย่าลืมว่าตัวคุณเองมีมฤตยูกุมอยู่
ค่ะ
อะไรบางสิ่งบางอย่างยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่จนถึงปีหกห้าอีกปีเดียวเอง
ค่ะ ลองศึกษากันดูก่อน
ใช่อย่าเพิ่งรีบร้อนนะเรื่องนี้พิมพ์ก็รออยู่
ค่ะ ค่ะ
นะ <laughs> แล้วสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วดาวศุกร์ไปเข้าในเรือนการงานคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วทำงานกับคู่ตอนนี้คือดีมากๆใช่หรือคนที่ทำงานติดต่อร่วมอะไรกับคู่ครองหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือช่วยเหลือกันดีมากส่งผลทำให้เรื่องความรักของคุณก็ดีตามไปด้วย
ค่ะ ส่งผลมากๆเลยนะ ค่ะ ค่ะ
ขอเตือนเรื่องเดียวคือเรื่องอารมณ์เรื่องอารมณ์เพราะอะไรเพราะว่าดาวอังคารมาเป็นเกษตรเขาจะมีความใจร้อนแล้วใจเร็วแล้วก็เรียกได้ว่ามุทะลุดุดันมาก
ค่ะ อืม อืม
ถ้าเขายิ่งทำงานกับคู่นะเขาจะใจร้อนเป็นพิเศษเลยคุณอ้อยเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่พิมพ์บอกเลยว่าคุณต้องใจเย็นสงบใจนิดนึงนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนี้ได้แล้วรับรองว่าเดือนหน้าที่ดาวอังคารย้ายทับการเงินน่ะคุณจะมีการเงินที่ดีมากๆขอเรื่องเดียวเดือนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้ามมีปากเสียงหรือทะเลาะกับใครเพราะคนที่เป็นดาวอังคารเนี่ยเวลาเขาโมโหนี่เลือดเขาขึ้นหน้าเลยนะคุณอ้อยเพราะเขาเหมือนกับเป็นนักรบอ่ะอืมเขาต้องใจเย็นหน่อยสงบใจหน่อยแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคุณน่ะจะได้งานได้เงินได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
อืม
แล้วผลสรุปโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
สิบไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ซึ่งเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนอีกเดือนที่คุณก็จะเหนื่อยเช่นกันอ้าวแล้วจะพูดทำไม <laughs> อ่าก็
ค่ะ <laughs> แต่เขาโอเค ไงเขาโอเค เขายอม
ก็เดือนเดือนหน้ายังไงเสียดาวเสาร์ก็ไม่ได้ย้ายอยู่ดีไงอืมหนึ่งดาบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดือนหน้าเป็นเดือนลาภะลาผลนะลาภะลาผลดวงนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เดือนหน้าคุณมีลาภผลที่ดี
ค่ะ อืม
แล้วการงานคุณยังเป็นเกษตรไปอีกสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นการงานจากวันนี้ที่เราคุยกันคือเดือนมกราหกสี่ไปสองปีครึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การงานคุณจะดีทุกเดือนบอกเลยดีทุกเดือนอยู่ที่ตัวคุณว่าทำได้แค่ไหน
ค่ะ
ทำได้แค่ไหนเอาไปเลยอืม
การงานเยอะ แล้วก็เรื่องคู่ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร
ก็จะยิ่งนำพางานดีๆ สนับสนุนเรื่องงานกันดี
ใช
แต่อย่า อ่ย่าใจร้อนอย่าทะเลาะกัน
ใช่ อืมนะคะ
อืม ค่ะ เราสองคนก็มีอะไรดีๆ แล้วก็จะคอยมาบอกมาแนะนำคุณแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
จะได้ไม่เหนื่อยชีวิตก็ไปตามกระแส แล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ